อ่าเดินทางมาแต่บ้านน้องดาวพี่น้องเนาะ และ เคย มาเส้นทางนี้ตั้งแต่เข้าไปกับเบาเสร็จเบาต้าตะกี้คนไหนพี่น้องเลย วันนี้หลงลงเข้าไปในหมู่บ้านเขาเจ้า บ่มีทางออกบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าบ่มีทางออกก็เลยว่าโอ้ยถามคนถามเบาดีเนาะไปผู้ดีไปพ่อเบาดีพี่น้องเอ้ยก็เบาบอส
บังเอิญนะดิสิ
แม่นบังเอิญนี่ดิ เป้าหมายหลัก
ทางจะไหนบ่จิต ไอ้คนเลี้ยงงัวก็บ่เห็น นี่ว่าพอได้ถามแน่
ก็มีหลายอย่างแค่เนาะ
อันนี้แหละเพิ่นว่ากกกระทันนะแต่ก็นี่เดี๋ยวขัวเดี๋ยวขัว
เรียกขัวบ่เจ้ามั่นใจเรียกขัว
เออ
อ่าลองเบิ่ง
เอาเราว่ามีกกกระทันแล้วก็ เดี๋ยวขัวหรอก
ทางทางเส้นนี้มันไปใช้เฉยนี่เนาะ
ไปบ้านเบาดีจ้ะ
เห็นปะ ตัวนี้ใช่อ๋ออันนี้ข่อยบ่จักกะดีตัวนี้ <laughs> ลงทางเนาะลงแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยไป อ่า ไปเรื่อยไปเรื่องอยู่หักลงทางพี่น้อง
นี่ข่อยบ่เคยไปเพื่อน
อันนี้ก็บ่เคยต่างคนต่างบ่เคยซับบัดนี้เนาะ พ่อเบาดีอยู่พุ่นอยู่บ้านนาคูพี่น้องเบาดีกับเบาบอสปุ๊บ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  พี่น้องเอ้ย ป้าโจ้บ่ครับ
เป็นไงบัด
เดี๋ยวทั้งนี้ เดี๋ยวทั้งนี้ก็มีรถเนาะ เดี๋ยวทั้งนี้ก็มีรถพี่น้องเอ้ยคุณ
ไปทางไหน
ไปไปหน้าก่อนไปหน้าก่อน มาแต่บ้านคนทางนั้นก็ได้
หลงนี่แหละคนหลงบ้าน
อันนี้คือมาลงทางแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ ป่า ไม่คนหลงป่าคนหลงบ้านคนหลงทาง
ลงบ้านแล้ว อ่า มายิ้มกล้องมายิ้มใส่กล้องข่อยอยู่เนาะไปลงทางอยู่ห้องกินนี่ สเปิดรถเพิ่นนั่นแหล้ว โดยพี่น้องเอ้ย ไปใส่เด้บัดนี้เนาะ
มีแต่หินแต่
มีแต่หิน คือทางบ่จิตกับบ่คำเนาะเอาสบายดีบ่คำ
เออสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดี เออ เออแม่นๆมาพี่มาพี่มาลองมาลองเบิ่ง
อันนี้บ่
นี่บ้านนาคูนี่เนาะ
บ้านนะ
บ้านนาคู โดยพี่น้องเอ้ย <coughs> ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยสองไงน้อง อ่าเดินทางมาแต่บ้านน้องดาวพี่น้องเนาะ และ เคย มาเส้นทางนี้ตั้งแต่เข้าไปกับเบาเสร็จเบาต้าตะกี้คนไหนพี่น้องเอ้ย วันนี้หลงลงเข้าไปในหมู่บ้านเขาเจ้า บ่มีทางออกบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าบ่มีทางออกก็เลยว่าโอ้ยถามคนถามเบาดีเนาะไปผู้ดีไปพ่อเบาดีพี่น้องเอ้ยก็เบาบอส
บังเอิญนะดิสิ
แม่นบังเอิญนี่ดิ
แต่ว่าเฮามาตอนนี้
แม่นแต่ว่าลองเบิ่งเพราะว่าทั้งเบาดีกับบานาเบาบอดเพิ่นว่าคือ อ่ามันมีหลายแยกอยู่ได
คือตอนนี้เฮาสิเดินทางไปไส
อ่ามันสิซอดดงบางแง้วพี่น้องเอ้ย เส้นทางเส้นนี้นะในความคิดบ่จิตว่าต้องออกไปเส้นทางดงบางแง้ว แต่ว่า
โอ้ระวังเหยียบแต่น้ำมันไม้เขาได้เป็นขึ้นไปทาง
เห็นบ่ แต่ ตะกี้ว่าสิไปหาครอบครัวหนึงพี่น้องแต่ว่า อ่าคันว่ามันค่ำนี่ก็ยันได้โจ้ก่อนเนาะ คันว่ามันค่ำพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาใช้เวลา เดินทางไปพุ่มจุนี่ก็ถือว่าเติบหนึงพี่น้องเนาะ อ่าเลี้ยวสิถ่ายคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะ บรรยากาศ เป็นกำลังใจให้นี่เด้อพี่น้องเนาะลงทางแล้วบาด สิหาทางออก เป้าหมายหลักๆ
ทางจะไหนบ่จิต ไอ้คนหรืองัวก็บ่เห็น นี่ว่าพอได้ถามแน่
ก็มีหลายอย่างแค่เนาะ
อันนี้แต่เพิ่นว่ากกกระทันนะเป็นนี่เรียกผัวเรียกผัว
เรียกขัวบ่เจ้ามั่นใจเรียกขัว
เออ
อ่าลองเบิ่ง
เอาเราว่ามีกกกระทันแล้วก็ ยุบหัวหรอ
ทางทางเส้นนี้มันไปใช้เฉยเนาะ
ไปบ้านเราดีจ้ะ
เห็นบ่ ตัวนี้ใช่อ๋อนี่ข่อยบ่จักกะดีตัวนี้
เออลองเบิ่ง คันว่าเรียกผัวแล้วมันมีป้าย บอกกัน เนี่ย ไปบ้าน ตรงนิ้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเอาเนาะ เบิ่งชมไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ลงทางเนาะลงแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยไป อ่า ไปเรื่อยไปเรื่องอยู่หักลงทางพี่น้อง
นี่ข่อยบ่เคยมาเทื่อ
อันนี้ก็บ่เคยต่างคนต่างบ่เคยซับบัดนี้เนาะ พ่อเบาดีอยู่พุ่นอยู่บ้านนาคู่พี่น้องเบาดีกับบ่บอสโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมีแต่เขาเจ้าจุกเนาะพุ่น จุกดินน่ะนะ ปล่อยไปเนาะ
ป่าทางดอนไปเรื่อย
นี่กำลังซีเรียส <laughs> ลงทางตัวนี้มันบ่มีฮอดอันนี้อินเทอร์เน็ตพี่น้องว่าเฮาสิเขียน มันอยู่ในป่าเลยพี่น้องบ้านเขาเจ้ามันออกนอกเมืองเด้ มันบ่ได้อันน่ะ มันบ่ได้ เป็นแบบหมู่บ้านนั่นนะพี่น้องมันเข้ามาดึกนะเข้ามาดึก พอดีถ้าพ่อถ้าแม่เบิ่งเห็นอยู่ในคลิปนี้พอเองนี่เราเนาะโอ้ยไปก็ได้บ่ได้ฮะ
ป่าป่าตอน
ป่าตำรวจ ลงทางพี่น้องเอ้ย งานเข้าแล้วเด้อพี่น้องมัน สิชอดใช้นี่เนาะ ตัวนี้เจ้าว่าสิชอดใช้บ่ครับ
ว่าเด้อ ไปขึ้นเป็นนี่
คือคือบ่
แต่ว่ามีคน
โอ้ต่างเนาะ เคยมามันมันต่างมันต่างมันต่างต่าง
ที่ว่ามาที่นี่
มาตะกี้มันเส้นทางเส้นนี้ทางแยก เออตัวครับ ตอนนี้ก็ สองโมงพี่น้อง สองโมงสิเข้าสามโมงแล้วเนาะ มีแต่ป่าแบบ ที่มันเป็นบ่มีเลยนะ
ใช่ครับ แต่ว่าทางทางบ้านคนเหรอ
เออแม่นอยู่ทางบ้านคนแต่ว่าเขาบ่ต้อง มาเลยก็สิถอยกลับก็ไกลพี่น้องเอ้ย
ครับ
ไกลไกลมีมีถามผมบ่ ถอยกลับไกลเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ไป ทำ
กล้ามาบ่ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาที่เบิ่งทุกวันแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เอ่อลงมาลงแถวใกล้ๆไปเลย ไปฮอดที่ฮอดแดดเนาะ มาลงมาลงแถวขีดบ้านเจ้าของพี่น้องแต่ว่าขีดบ้านเจ้าของบ่เคยมาเด้
เอาเข้ามานี่ก็ยังบ่ได้คิดว่ามีบ้านคน
แม่นๆเข้ามาพวกนี้ก็ยังบ่คิดว่าสิมีบ้านคน
มีมีสายไฟอยู่นี่
มีสายไฟเด้พี่น้อง สายไฟเนาะ เบิ่งว่าสายไฟนี่มันสิชอดไส โดย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งไปนำกัน
บ่ต่างบ่
ยังแล้วเนาะ เราบ่เคยมาเด้พี่น้อง อ่าโต ข้างหน้า สวัสดีเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ฟังกันลงไปกัน ไปที่สุด
นี่รถรถหาย
ยังขึ้นบอกนี่เนาะ
เฮ็ด
โอ้บ่ถาม บ่ถามเลยเนาะเดี๋ยวสิ เจอ เอาไปยัง ตรงไปเลยตรงไปเลย
ไทย รู้ว่าทางไปบ้านทางออกบ้าน
จังหวะพี่น้องเอ้ยเบิ่งชมน้ำกัน โอ้ให้บ่จิตถามบ่บ่กล้าถามเด้อมื้อนี้ เนาะ ถามบ้าน ก็ยากเลย นี่พี่น้องเอ้ยป่า
นี่หัวเล็ก
แม่จะบอก
หัวเล็ก หัวเล็ก
อ๋อ
ผ่านมา จะไปตะกี้มีหัวเล็ก
จักเลยบ่มีขัวตอนบ่จิตไปน่ะ มีขัวเด็กบ่
อ้ายนั่นระหว่างหัวเล็ก
โอ้ต้องปากออกก่อนพี่น้อง โอ้เด้ๆๆขัวเด็ก
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ขัวเด็กไปสอดใส่เบิ่งก่อน
ตั้งใจว่าแม่น
อ๋อ ใช่ล่ะพี่น้องบ่เคยมาตัวนี้ ลงตรงแถวใกล้บัดนี้เนาะ
หัวเล็ก
เบิ่งเด้อ ขัวเด็กบ่ โอ้เป็น เป็นห้วยพี่น้องเอ้ยตรงนี้
เพื่อมาเชื่อเนาะใจ
เคยมา เดี๋ยวป้าแชร์ดอน
ทางแล้วพี่น้อง
ทางแล้ว โอ้มีแต่ให้หน้าบัดพี่น้องเอ้ย
ออกมานอกบ้าน
มีแต่ให้หน้าบัดนี้พี่น้องโอ้ตุ๊
เจ็บคน ถามว่า
ได้ <laughs> ลงทางไปบ่ได้ถามคนพี่น้อง โอ้ทางนี้เกี่ยวเขาแล้วพี่น้องเนาะ
ผมบ้าน เจ็บ
เข้าใจละ โอ้ เบิ่งพี่น้องเนาะสิสอดใส่ ถึงว่าเบิ่งชมไปนำกันพี่น้อง โอ้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ทาง ลงทางพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางคิดว่ามันสิเป็นทางลัดพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปบัดนี้ วันนี้น่ะพระเจ้าบอกทางมันบ่แม่นทางเขาเลยมาเนาะ ว่าสิเป็นทางลัด ว่าสิลัดซ้ำบัดให้โค้งซ้ำพี่น้องเนาะ
นี่บ้าน
ไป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 อ่านอ่านไปก่อน
สามนะ พูด
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
นี่
บ่บ่เบิ่งป้ายก่อน
สามแยก ไปยัดไปนี่ พูดนี่
เฮ้ยเบิ่งป้ายก่อน
นี่นะสนุก แม่นเลยดิ
นาสโน
แต่งพุ่นดิ ฮะ
อืม นาสโนดเหรอ เออพี่น้องเอ้ย
ไม่ว่าจิ
ทางนั้นมันเออ เพิ่งหาบ่คำ บ้านนาสโนดดิ
นี่นะพี่น้องเนาะ
เออสอดพี่นี่เนาะ
บ้านนาสนุก
ผู้ใดเฮาไปทางพุ่นบ่เฮาน่ะแม่นบ่ เข้ามาบ้านเขาเจ้าน่ะที่อยู่โซนนั่นแม่นบ่
แม่นบ่
โซนนั่นไหนพี่น้องเอ้ย บ้านนาสโนดบ้าน น้อง
บ้านน้องอันไอ้ไอ้น้อย
บ้านน้องไอ้น้อย เอาแล้ว
อะไร
<laughs> ห่วย มันได้มาฮอดพี่ได้ก็ ไปอัปเดตเบิ่งน้อง ก็เธอได้มาได้เนาะ
แม่นแล้ว
ก็เธอได้มาแล้วพี่น้องเอ้ย เออแต่ตะกี้ว่าสิชัดมาแถวบ้านดงบักแง้วพี่น้องเนาะ แต่ทีนี้ก็ฮอดอยู่บ้านดงบักแง้วเนาะ
บ้านตรงนี้แม่นไปพุ่นเนาะ
แม่นแม่นคิดว่าสิไปบ้านดงบักแง้วพี่น้องแต่ว่า มันได้มา สอดผ่านทางนี้ก็ได้เอา แวะเลยพี่น้องเอ้ย อ่าตัวไปใส่บ่ครับ
สนุกเนาะ
บ้านนาสุโนด
ทางใด
พี่พี่พี่เราวะจื้อแล้วจื้อแล้วตัวนี้นะ จื้อแล้วจื้อแล้วตะกี้น่ะลงทางเข้าไปลายหมู่บ้านพี่น้องผมกินนี่นะออกมาจากบ้านนะพี่น้องผมกินนี่นะ
โทษที่เฉยเนาะ
เออชอบพี่เฉย ว้าตัวแจ้งแจ้งครัวโลดบาทนี่ อ่าแจ้งเลยพี่น้องไอ้บาทมาถามคนก็ได้บาทนี่ เนาะ บ่จื้อดิ ไป
ไป
เออ ไปเรื่อยๆพี่น้อง มันคำมันคำเลยได้นี่เนาะครับบ่ครับ เออ อืมคนแรก
ตอนแรกมาเป็น
คนแรก แล้วเนาะ
แต่ที่ป้ายยังยังรักแต่
เอ๊ะ
ยังงงอยู่เลยจักประมาณ
เออ
แบบไหน
แม่นมีแต่ เขาไปหาเพิ่นแล้วก็ย่าเลยเนาะ มันก็ค่ำได้นี่เนาะจะหน่อยนี่ เพราะเสียเวลาตรงที่เขากลับไปกลับมาพี่น้องไอ้ตัวพุ่นแหละ เออ ทางนาพี่น้องเลย ก่อนจังไดก็ได้มันสิสอดใส่เนาะ นี่แหละ
ไปคุณบอก
แม่นแม่น บ้านนาสโนดเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอดีได้แหละ อัปเดตบ้าน เฮา ให้กับพี่กับน้องเบิ่งเนาะ ตามบ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้องเด้อก็มีเฮือนซาน
ทางเวียดนี่คือจังหวะ
แม่น ก็มีเฮือนซานที่อ่ามีใหญ่มีน้อย
นักสโน
อ่าแตกต่างกันไปพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ ไปนำกันสี่ประมาณนี้แหละ งงดิ
บนรถไฟฟ้าที่ ที่ไหนนี่ออก ไปเห็นบ้าน
โอ้ยเนาะ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ไปนำกัน เนี่ยบ้านบ้านช่องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นซันบ้านช่อง
ไงน้อย
อ่าเพราะทีมงานคือสิบ่ได้มาพี่หลุนนั่นแหละเบิ่งนี่ก็ ก็สิซัดไปพุ่นพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นได้มาทางนี้ก็เอาแวะเลยแวะแล้วก็เมื่อเลยนะบ่ไปต่อเลยพี่น้องเอ้ยมันค่ำนี่เด้มันกระเทินน่ะ
สามโมง
สามโมงน่ะ พอดีนั่นก็บ่แสนเพิ่นนำแน่พี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเอ้าสิ ข้าวเมื่อเนาะ อ้าวแต่พอแต่แม่เห็นหัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จักหัวจักสิเล่าสิว่าแล้วบ่จักทางเลยไปบ่แล้วแต่พอแต่แม่ เออ สามีนาย ก็ยิ้มไปเปื่อยเลยเนาะอ้ายหลงทาง โอ้ ไปพี่น้องเอ้ย
ป้าอีกแล้ว
ป่าอีกแล้วบ่ เออ เออ เออเนาะ นี่แหละเนาะ ได้ขึ้นมาอยู่ นี่ เออ อืม
ว่าน้องน้อยแล้วไปอยู่เพื่อนอยู่บ่
อยู่อยู่กะ
แล้วไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นแล้ว
เอาเป็นยังเมื่อเลย
พูดเลยแล้วป่ะ พูดออกทางเก่าหรอ
ได้ไม่เกี่ยวทางเก่าเนาะจักเลย
เอาชัดเลยนะ
แม่นแม่นแม่น อ่าชื่อทางแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นโรงเรียนเนาะโรงเรียนกับชนบทพี่น้องเอ้ยน่ะ ห้องน้อย ชื่อได้บ่พี่น้องอีกที่ชื่อได้บ่
มาแต่ดู
ว่า ว่าเนาะ อยู่อยู่ดอก อยู่แต่เด้อ อยู่อยู่เปิด เอา คือสีประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าคลิปนี้เนาะก็ฮู้ทางแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ก็ได้ สิได้จบคลิปก่อนแต่เบิ่งนี่ก็ อยู่เพื่อนจำจัก จังไดก็มีแต่ว่าคลิปคลิปนี้พี่น้องเนาะสิได้จบคลิปก่อน อ่า
ฮะ คนบ่อยู่ครับ
ไผน่ะ
ไอ้
มาก่อน เอาไปหาก่อนเป็นยังไง
เพิ่นไปเกี่ยวข้าวติ
เอออยู่บ่อยู่ก็เข้าไปหาก่อนมันมาหึงเติบได้เบิ่ง อ๋อ เกิดน้องเอน้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ ทั้งแม่เพิ่นบ่อยู่บ่ เพิ่นไปเกี่ยวข้าว น้องเอน้อยได้ซั่น ไปคือกันติ เออ โอเคบอกเพิ่นให้เด้อบ่จิตเด้อ เป๊กๆเท่ป่ะ พี่น้องเอ้ย ไปซะไปเนาะ อย่าได้ซั่น
บ่อยู่
บ่อยู่บ่อยู่
อยู่เมืองเขา
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เดี๋ยวทางโต
ทางแล้วปั่น เหมือนแล้วปั่น เอ้าบ่คำ โน
ไม่ใช่เลยสั้นเลย
ฮะ
ไม่รู้เนาะ
บ่อยู่บ่อยู่ เพิ่นบอกมาเนาะเฮาเฮาเอิ้นใส่กัน
หายเลย
จักว่า อ่าเจ้าเอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะบ่ครับ จื้อทางอยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้จื้อแล้วจื้อแล้ว โอ้ยสำนี้ก็ให้ลงทางพี่น้องเอ้ย ลงได้จังใดเนาะ
ฮามาน่ะฮามาแต่พูดหรือเปล่า
แม่นแม่น
พูดนะเนาะ
แม่น ว่าสิสัตว์มา แต่แถวบ้านดงมงดงเงี้ยวนะแม่นแต่ว่า พี่น้องพี่น้องเอ้ยเฮา บ่เจอทางเนาะครับ โอเคพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเป็นกำลังใจให้จิตบ่ครับเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย